สวัสดีครับผมเป็นอาจารย์จากโรงเรียนศูนย์ฝึกวิชาชีพระยะสั้นนะครับ สอนอยู่ในแผนกเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นรายการคุยทอล์กงานช่างครับ รายการคุยทอล์กงานช่างนะครับ ก็จะเป็นรายการที่เรานำคำถามของทางผู้เรียนนำมาตอบคำถามกันนะครับ เพื่อช่วยแก้ปัญหาตรงนี้กันนะฮะก่อนไปรับชมคลิปกันครับ ฝากกดติดตามช่องทางอื่นของทางโรงเรียนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
อาจารย์ครับ มีคำถามที่หยิบยกมาในวันนี้นะครับ คือเรื่อง แมนิโฟลด์เกจของแอร์บ้านใช้ร่วมกันได้หรือไม่ครับ
โอเคครับ ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะพูดถึงการใช้งานร่วมกันเนี่ยพูดถึงชนิดของน้ำยาแอร์ก่อนแล้วกันนะครับ น้ำยาแอร์บ้านจะมีด้วยกันอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ R22 R32 แล้วก็ R410A นะครับ โดยความแตกต่างของน้ำยาทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เอาที่เกี่ยวกับการใช้แมนิโฟลด์เกจนะ นั่นคือน้ำมันคอมนั่นเองนะครับ R22 เนี่ยน้ำมันคอมที่ใช้นะครับจะเป็นน้ำมันแร่ ส่วน R32 กับ R410A น้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันสังเคราะห์ แต่ขอบอกก่อนว่าน้ำมันคอมในระบบมีไว้เพื่ออะไรแล้วกันนะครับเผื่อใครสงสัย คอมเพรสเซอร์เนี่ยใช้ลูกสูบในการดูดอัดน้ำยาครับ ดังนั้นลูกสูบเนี่ยมันก็เป็นโลหะ ถ้าเกิดว่ามีการหมุนการเสียดสีขึ้นก็จะเกิดการสึกหรอ ดังนั้นในระบบของคอมเพรสเซอร์ในระบบของแอร์เนี่ยก็จะมีการใส่น้ำมันคอมเพรสเซอร์เข้ามาเพื่อเป็นการหล่อลื่นลูกสูบตรงนี้นั่นคือประโยชน์ของน้ำมันคอมนะครับ กลับมาที่ manifold gauge ของเรากันต่อนะครับ สาเหตุที่เราไม่สามารถใช้ manifold gauge ร่วมกันได้นะครับ ก็เนื่องจากว่า R22 เนี่ยเขาใช้น้ำมันแร่นะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำมันแร่ตัวนี้สมมุตินะ ก็คือมีการเติมผิดหรือว่าอะไรก็ตาม น้ำมันแร่ตัวนี้ถูกเติมเข้าไปในระบบของ R32 นะครับ มันจะไม่สามารถผสมรวมกันกับน้ำยาแอร์ได้ นั่นก็จะส่งผลให้ประสิทธิภาพในการหล่อลื่นของมันหายไปครับ แล้วก็จะส่งผลให้คอมเพรสเซอร์พังได้นั่นเอง แต่อันนี้ก็คือในกรณีที่เราเติมผิดพลาดไปเลยนะครับ แต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างจะยากครับ แต่ว่าโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นก็คือเรื่องของการใช้แมนิโฟลด์เกจร่วมกันสำหรับการใช้แมนิโฟลด์เกจร่วมกันจะทำให้น้ำมันคอมผสมกันอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างวันนี้เนี่ยผมต้องไปปล่อยน้ำยาแอร์ไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ ผมต้องใช้แมนิโฟลด์เกจตัวนี้ไปปล่อยน้ำยาแอร์ การปล่อยน้ำยานั่นคือการนำสายเกจสีน้ำเงินนะครับ ไปต่อกับระบบบริเวณ service valve นะครับ ต่อกับวาล์วลูกศรบริเวณ service valve แล้วก็ทำการเปิดเกจเพื่อปล่อยแรงดันน้ำยาออกมา ทีนี้เมื่อแรงดันน้ำยาถูกปล่อยทิ้งออกมาผ่านทางเกจครับ น้ำมันคอมที่อยู่บริเวณนั้น น้ำมันคอมไม่ได้อยู่แค่ในคอมนะครับ จะวิ่งวนไปพร้อมๆกับน้ำยาในระบบด้วย ดังนั้นน้ำมันคอมบริเวณนั้นเนี่ยก็จะถูกแรงดันของน้ำยาครับพาออกมาด้วย ส่วนหนึ่งก็จะถูกปล่อยออกมาพร้อมกับน้ำยาแล้วก็มาเลอะอยู่ตามพื้นเราเห็นกัน บางส่วนจะยังคงค้างอยู่ในสายเกจและตัวเรือนเกจ โอเค ตอนนี้เกจผมเลอะน้ำมันไปแล้วมันสมมติว่ามันเป็นน้ำมันแร่ของ R22 นะครับ เกจผมเปิดน้ำมันแร่อยู่ อีกวันหนึ่งผมได้รับงานให้ไปเติมน้ำยาเพิ่มไม่ว่ากรณีใดก็ตามเช่นเคยนะครับ ต้องไปเติมน้ำยา ผมมีเกจอยู่ตัวเดียว ผมก็ถือเกจตัวเมื่อวานเนี่ยไปเติมน้ำยา ขั้นตอนการเติมก็คือต่อสายเกจสีน้ำเงินเข้า service valve แล้วก็ต่อสายเกจสีเหลืองเข้าถังน้ำยา หลังจากนั้นผมก็เปิดเกจเปิดถังน้ำยาอะไรก็ว่ากันไป เพื่อเติมน้ำยาในถังเข้าไปในระบบ เวลาที่แรงดันน้ำยาในถังครับวิ่งเข้าไปในระบบผ่านสายเกจของเราเข้าไป มันก็จะไปพาน้ำมันแร่ครับที่เกาะอยู่บริเวณผิวสายเกจด้านในนะครับ แล้วก็ในตัวเรือนเกจด้านใน พาน้ำมันคอมตรงนั้นเข้าไปในระบบ ตอนนี้น้ำมันแร่ได้เข้าไปในระบบของน้ำมันสังเคราะห์เรียบร้อยแล้ว โอเค มันอาจจะมีน้อยมันเลยไม่ส่งผลในวันนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีเกจอยู่ตัวเดียวแล้วเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำมันคอมในแอร์ลูกค้าก็จะผสมกันเละไปมั่วไปหมดนะครับ แล้วก็จะส่งผลให้คอมเพรสเซอร์ของลูกค้ามีอายุการใช้งานที่สั้นลงแล้วก็พังนะครับ อย่างไรก็ตามครับผู้ผลิตได้มีการป้องกันการใช้งานเกจร่วมกันมาแล้วนะครับ โดยการทำให้วาล์วลูกศรไม่เท่ากัน R22 ครับวาล์วลูกศรจะเป็นขนาด 2 หุนหรือว่า1/4 นิ้วนะครับ ส่วน R32 แล้วก็ R410A เนี่ยจะใช้ขนาด 2 หุนครึ่งหรือว่า5/16 นิ้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อไม่ให้ช่างเนี่ยที่มีเกจอยู่ตัวเดียวนะครับ เอาเกจตัวเดียวนั้นนะไปต่อใช้กับทุกชนิดน้ำยาเลยนะครับ ผู้ผลิตก็เลยทำการทำมาคนละไซส์ซะเลย แล้วก็ตัวเกจเองเนี่ยก็จะผลิตสายเกจมาเพื่อรองรับกับการใช้งานของน้ำยาชนิดนั้นๆด้วย ก็คือสายเกจก็จะเป็นหัวเล็กก็จะต่อกับ 22 สายเกจเป็นหัวใหญ่ก็จะต่อกับ 32 เพื่อป้องกันไม่ให้ช่างใช้งานเกจร่วมกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีการผลิตตัวอะแดปเตอร์หรือว่าหัวแปลงออกมาอีกนะครับ ทีนี้ใครมีเกจตัวเดียวก็ไปซื้ออะแดปเตอร์มาใส่ที่สายเกจตัวเอง แล้วก็ไปต่อเติมน้ำยาเช็คน้ำยาครบทุกชนิดน้ำยาได้เลย จริงๆแล้วไม่ดีนะครับในการทำแบบนี้อย่างที่เหตุผลมันก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นก็คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์มันอาจจะเข้าไปในอีกระบบหนึ่งแล้วก็ ผสมกันเละแล้วก็สุดท้ายคอมเพรสเซอร์ก็จะพังนะครับสรุปนะครับก็คือไม่ควรใช้งานเกจร่วมกันครับควรจะแยกโดยที่แยกก็คือแยก R22 ออกจาก R32 และ 410 นะครับเนื่องจากว่า R22 ใช้น้ำมันแร่แล้วก็ R32 กับ 410 เนี่ยใช้น้ำมันชนิดเดียวกันนั่นคือน้ำมันสังเคราะห์จึงสามารถใช้งานเกจร่วมกันได้ถ้าใช้ร่วมกันไปหมดเลยน้ำมันคอมจะผสมไปอีกในระบบหนึ่งและจะส่งผลให้คอมเพรสเซอร์พังได้นั่นเองครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเผลอใช้งานร่วมกันไปแล้วล่ะเช่นเอาเกจตัวนี้ไปใช้กับ 22 มาแล้วไปปล่อยน้ำยา R22 มาแล้วอยากจะไปใช้กับ 32 ต้องทำอย่างไรก็คงจะทำได้วิธีเดียวนะครับนั่นคือการล้างน้ำยาที่ใช้ล้างน้ำมันคอมก็อาจจะเป็นพวกน้ำยาตระกูล F11 นะครับ R141B หรืออะไรพวกนี้ครับมันก็จะใช้สำหรับล้างน้ำมันคอมโดยเฉพาะนะครับแต่ไม่ได้บอกว่า ล้างเสร็จแล้วใช้เครื่องนั้นแล้วก็มาล้างแล้วก็ไปใช้กับน้ำยาชนิดนี้อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการที่เรา F11 เข้าไปล้างเนี่ย F11 มันอาจจะไปกัด O-ring ของเกจนะครับทำให้สายของเกจเนี่ยเสียหายไวแล้วก็ O-ring ภายในตัวเกจก็เสียไวด้วย เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยคือเราไม่ใช้เกจร่วมกันดีกว่าไปล้างนะครับ ก็ทำให้เกจเสียหายด้วยนะครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะครับสำหรับวันนี้ได้สาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เยอะเลยช่วงสุดท้ายแล้วอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ถ้าชอบรายการคุยทอล์กงานช่างนะครับ ก็ฝากกดติดตามรายการนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่ามีคำถามข้อสงสัยเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่วิชาแอร์บ้านอย่างเดียวนะครับ วิชาอื่นที่เป็นหลักสูตรของทางเรียนเราก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเข้ามาเรียนหรืออบรมกับทางเรียนเราเนี่ยก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0814076084 ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ